สวัสดีครับ เราจะมาตำถั่วกัน ใส่กระเทียมลงไป พริกลงไปนะฮะ พริกลงไป ตำบักถั่วได้พี่น้องตำบักถั่ว ก็โขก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 ตำแรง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  โปกโปกโปก ตำไปนี่ครับ LuiNee จะมาตำแหลกนะพี่น้องเด้อ สไตล์LuiNee จะตำแบบ กลกโตกเต็กครับ นี่ก็จะประมาณนี้เปิบ เอา เปิบก็ตำพี่น้องตำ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 นะครับ โขกลงไปแรงๆเลย ก็จะเอาประมาณนี้นะจ๊ะเกลือใส่นะฮะใส่ลงไป ใส่ลงไป ปาดแล้วครับปาดครึ่งละก็มะนาวหวดมะนาวลงพี่น้องจวด มะนาวก็จะใส่ประมาณ มักสมไรก็ใส่หลายนะครับ อันนี้แค่นี้ก่อน ไอ้ย่านเพิ่นไอ้สมครับ ลงเลยพี่น้อง ไม่ต้องตวงเทจุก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 เลยครับ แซ่บคือเก่าน้ำปลาลงจุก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 จะเค็มบ่เค็มเนาะบัดงานนี้ นัวบัดนี้ใส่เครื่องครบหมดแล้วนะฮะ นัวแซ่บชูรส ก็ใส่แล้ว เดี๋ยวพี่น้องสิแซ่บบ่ ตำบักถั่วสูตรLuiNee Channel โอ้
ยังหม่ำโตให้หมู
ลูกไอ้โมที่กินกับสองคุยดีทั้ง นี่จ้า เอฟ ซี LuiNee Channel พบพ่อกันอีกแล้วพ่อกับยายหมูกินแซ่บมาเด้อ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  ข้าวเหนียว ไข่ไข่เหนียวเลยจ้าแล้วก็ไข่เจียวดำปี้ปี้ไข่เจียวใหม่ ใหม่ก็ว่าแซ่บหอมอันนี้ผัดหมี่โคราชจ้าผัดหมี่โคราชเคยเห็นบ่อันนี้น้องคายผัดบ่แม่นโคราชผัดนะจ้าแต่ว่าชื่อเป็นโคเอ่อผัดหมี่โคราชซื่อๆ แล้วก็ผักผักบหลายเด้อจ้ามีแต่ถาด ผักหนึ่งสองสามนับหน่วยได้แล้วก็ใบซอบักแตงหน่วยเดียวแล้วคอรอเฮ้ยว่าซั่นจากไทยอันนี้ตำบักทั่วอันนี้ก็นี่แหละ จุดของเราวันนี้คือตำถั่วไข่ต้ม ไข่ต้มสองหน่วยจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อแบ่งคนละหน่วยนะจ้าเนาะ เอฟ ซี ไข่หน่วยหนึ่ง เอฟ ซี หน่วยหนึ่งเนาะของสั่นบ่ ตกลงกันจังสั่นละจังสั่น อาบาทนี่มาเจ้าเจ้า อืมข้าวเหนียวสะอ่อนข้าวเหนียว ปาดเนาะ พุดะ หนึ่งไม่ไม่จากข้าวเหนียว ห่อนวือวือห่อนวือวือพุดะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปาดนี่ล่ะข่อยกินกับมีโคราชนี่คำบักใหญ่ๆเนี่ย อืม แบบ นี่นี่นี่ตำบักทั่วกับแซ่บเป็นยังพี่น้อง มาเด้อ คุยจะค้ำก่อนคุณ โอ้ มาเผ็ดแซ่บ สีขากังคอยทั้งอ้อมบ่เหรอโอ้โอ้ my god ภาษาอังกฤษกับมาคือกันแล้วบัดเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง ตำบักทั่วเผ็ด ว้าย โอ้โอ้ตายตาย แต่ว่าหาแซ่บโอ้เผ็ด มังนาคอยนะ อืม ขอจ้ำน้ำมันก็กินหมกแตงครับ แต่ว่าแซ่บ อืม ตุ่มเข่าค้ำยังไงเนี่ยแซ่บเป็นยัง อืม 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 ยังปากให้ค้ำมัน โอ้โอ้เออ พอตำทั่วคำนึงเผ็ด ไอ้จะคำคนแล้วก็ แซ่บ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ อืม อืม ช่วงเลย พอแล้วมันเผ็ด ว่า นั่นน่ะ ให้คอยอื่นก่อนเขาก็คอยว่าวเขาพี่ก็ตายจะบ่พอคอยเด้อเจ็บจี โอ้ย เราจะมาว่าข่อยเด้อข่อยคืนอยู่จะเฝ้าให้ข่อยคืนได้จังหวะจะไม่ไหลแล้วก็ค้าคอข่อยยากอีก เคยหาเด้อเอฟซีเรื่องนี้ทานเนาะ ก็จะไปพ่อกันอีกโดนนี่เดี๋ยวเพราะว่าเหตุงานช่วงนี้บ่ว่างหลาย คิดฮอดหมู่เจ้าเด้อคิดฮอดหมู่เจ้าเด้อ คอยเฝ้ากันคอยไปให้ง่ายแบบ เอฟ ซี ก็ใช่เนาะ เอาเงินละ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อ เอฟ ซี จ้าครั้งนี้ละวัดดีจ้าโอ้ย